มันจะสุดยอดแค่ไหนครับ ถ้าหากคุณสามารถนำความหลงไหล มาอยู่กับคุณได้ในทุกๆวัน และถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถ 2 ล้อนะครับ สิ่งที่ทุกคนหลงไหลนั่นก็คือเรื่องของความเร็วครับ และวันนี้นะครับผมอยู่กับโมเดลพิเศษนะครับจากทางค่าย Aprilia และนี่คือ Aprilia SRGT 200 Replica Sport Premium Scooter ที่ถูกถ่ายทอด DNA จากรถแข่ง เรามาทำความรู้จักกับความพิเศษของ Aprilia SRGT 200 Replica คันนี้กันครับ และนี่คืองานออกแบบจากโรงงานเดียวกันกับผู้ผลิตและพัฒนารถแข่ง RSGP ที่ใช้ในการแข่งขันในรายการระดับโลกอย่าง MotoGP จากทีมแข่ง Aprilia Racing Team ดีไซน์สะกดทุกสายตาบนท้องถนน ประสานความสปอร์ตสไตล์อิตาเลียนที่แท้จริง ด้วยสีดำด้านพาดด้วยโลโก้ Aprilia ประสานกราฟิกสีแดงและม่วงตลอดทั้งคัน นอกจากกราฟิกดีไซน์ที่มีความสปอร์ตสวยงามนะครับ ตัว fairing นะครับยังมีการแอบซ่อนในส่วนของตัวลายคาร์บอนไว้ด้วยนะครับ ยังมีในส่วนของตัว winglet นะครับที่ติดมากับรถเป็นรูปแบบการออกแบบ fairing แบบ double layer นั่นเองนะครับ และมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เหมือนกับรถที่ใช้แข่งในสนามนั่นเอง รถสกูตเตอร์สปอร์ตดุดันคมเข้มคันนี้เป็นของคุณนะ ยังคงพื้นฐานเดียวกันกับ Aprilia SRGT 200 ตัว Standard นะครับ แต่ว่างานนี้ครับมีการอัปเกรดเกี่ยวกับฟังก์ชัน แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ทั้งดีไซน์กราฟิกรวมไปถึงยางครับแบบใหม่แล้วก็สปริงแบบใหม่นั่นเองนะครับ งานนี้นะครับก็มาลองกันว่า SRGT คันนี้นะครับเหมาะกับการใช้งานในรูปแบบไหนบ้าง เดี๋ยวผมไปลองกันครับ ประเด็นแรกนะครับกับเครื่องยนต์ iGet มาตรฐาน Euro 5 นะครับเป็นเครื่องยนต์สูบเดี่ยว 4 จังหวะ 4 วาล์วมาพร้อมกับระบบ PRGO iGet Start and Stop System นั่นเองนะครับปริมาตรกระบอกสูบนะครับอยู่ที่ 174 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 17.6 แรงม้าที่ 8,500 รอบมาพร้อมกับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 16.5 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบสามารถใช้งานนะครับวันนี้สนุกมากๆนะครับกับการยิ่งมาขี่ในรูปแบบของสปอร์ตนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้อีกหนึ่งจุดนะครับกับช่วงล่างระดับโลกจาก Showa นะครับด้านหน้านะครับเป็น telescopic แบบธรรมดานะครับมีระยะยุบอยู่ที่ 122 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับด้านหลังนะครับโช้คอัพแบบคู่นะครับมีระยะยุบอยู่ที่ 102 มิลลิเมตรนะครับสามารถปรับระดับ preload ได้ถึง 5 ระดับเลยนะครับในการนำมาขับขี่ในรูปแบบของ Sport Racing ในสนามนะครับโช้คนะครับควบคุมได้ง่ายนะครับขับขี่และปลอดภัยนะครับทำความเร็วสูงๆเนี่ยไม่มีการสับการส่ายของช่วงล่างเลยนะครับการพับลงไปในโค้งต่างๆเนี่ยคันเร่งออกจากโค้งไม่มีอาการโยนนะครับการขับขี่ควบคุมค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับช่วงล่างชุดนี้สอบผ่านครับถัดมานะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็ให้ในส่วนของระบบเบรกด้านหน้านะครับก็เป็นดิสขนาด 260มิลลิเมตรนะครับทำงานคู่กับคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบนะครับส่วนด้านหลังขนาด 220มิลลิเมตรทำงานคู่กับคาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยวนั่นเองนะครับเบรกนะครับก็ให้ในส่วนของระบบ ABS ติดตั้งมาให้เลยนะครับในส่วนของเบรกหน้าเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าเครื่องยนต์ปริมาตรเท่านี้นะครับด้านหลังไม่มี ABS ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยสนุกมากๆนะครับถือว่าเอาอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นเบรกในการเข้าโค้งนะครับมีการไล่น้ำหนักเบรกมาเป็นอย่างดีนะครับถือว่าเอาอยู่สำหรับการใช้งานแน่นอนครับในส่วนของวงล้อและยางที่ให้มานะครับเป็นวงล้อแม็กที่ให้มาด้านหน้า 110/80 ขอบ 14 ส่วนด้านหลังเป็น 130/70 ขอบ 13 นั่นเองนะครับเป็นรูปแบบของยางสปอร์ตนั่นเองตอบโจทย์การใช้งานในรูปแบบของ racing อย่างวันนี้หนักๆนะครับก็ทำได้ดีนะครับมีการยึดเกาะในการเข้าโค้งเลี้ยวโค้งต่างๆได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็ในส่วนของการขับขี่ในรูปแบบ on-road ใช้งานทั่วไปนะครับสามารถสนุกกับเส้นทางได้อย่างหลากหลายแล้วก็ขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากๆประเด็นถัดมานะครับในส่วนของ Highlight Feature นะครับมาเริ่มกันที่จุดแรกนะครับ Standard ยังคงเดิมนะครับกับหน้าจอนะครับดิจิตอลนะครับเรือนไมล์นะครับรายละเอียดครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกจน้ำมันนะครับบอกรอบความเร็วนะครับรวมไปถึงการบอกระยะทาง trip A trip B นะครับเป็นหน้าจอที่ใช้งานอย่างครบครันและมองเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นเองและถัดมานะครับในส่วนของฟีเจอร์ตัวเบาะนะครับที่ได้ใช้วัสดุเดียวกันกับ Aprilia RSV4 นั่นเองนะครับส่วนด้านท้ายรถนะครับก็มีตัวจับคนซ้อนนะครับสีดำด้านนะครับเข้ากับตัวรถทั้งคัน มากๆนะครับตรงนี้ระบบไฟรอบคันแบบ Full LED นะครับไฟหน้านะครับเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของค่ายรถอยู่แล้วนะครับกับองค์เทพสามตานะครับมีความส่องสว่างที่ดีเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับส่วนไฟท้ายนะครับก็เป็นสีแดงโดดเด่นถัดมานะครับในส่วนของชิวหน้านะครับก็เป็นชิวหน้าที่ดีไซน์ออกมา protect ในเรื่องของอากาศนะครับที่เข้ามาปะทะกับผู้ขับขี่นั่นเองไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในรูปแบบสปอร์ตแบบนี้ก็สามารถหมอบหลบลมได้เช่นเดียวกันในส่วนของการนำไปใช้ในรูปแบบ on-road ขับขี่ท่องเที่ยวในธรรมชาตินะครับก็ช่วย protect ในส่วนของอากาศที่เข้ามาปะทะกับตัวผู้ขับขี่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับฟีเจอร์ถัดมานะครับกับช่องชาร์จแบต USB นะครับทางด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับมีให้ด้วยเหมือนกันนะครับพร้อมกับช่องในการเก็บโทรศัพท์ในการชาร์จแบตนั่นเองแล้วก็ในส่วนของใต้เบาะนะครับมีขนาดกว้างใส่หมวกกันน็อกได้ถึง1ใบเลยนะแล้วก็เก็บของได้อย่างมากมายถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่มีประโยชน์ต่อผู้ใช้งานจริงๆครับและสุดท้ายนะครับกับถังน้ำมันขนาด9ลิตรก็ใช้งานเดินทางได้สบายๆอยู่แล้วครับประเด็นถัดมานะครับส่วนของ riding position ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว standard ที่มีความใช้งานได้หลากหลายรวมไปถึงการใช้งานเข้าไปในทางดินด้วยนะตัวนี้นะครับสำหรับการขับขี่ในสนามนะครับกับตัวพักเท้าที่ให้มาหลาย layer มากๆไม่ว่าจะเป็นการวางแบบปกตินะครับหรือยื่นไปด้านหน้าและแน่นอนครับกับการวางเท้าในรูปแบบของการเข้าโค้งในรูปแบบสปอร์ตทำได้ดีด้วยเช่นกันนะครับมีพื้นที่ให้สามารถจิกเท้าแล้วก็วางเท้าไปด้านหลังได้เวลาเข้าโค้งนะครับก็ทำได้อย่างมั่นใจทำให้การขับขี่ในวันนี้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาความท้าทายใหม่ๆนะครับอยากได้รถสกูตเตอร์สนุกสนุกสักคันเนี่ยคันนี้ผมก็แนะนำนะครับกับการขับขี่ในรูปแบบสปอร์ตนะครับตัวแฮนด์นะครับก็มีความกว้างนะครับสามารถเข้าโค้งนะครับโหนรถได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มั่นใจเอามากๆรวมไปถึงนะครับการขี่หมอบนะครับตัวเบาะนะครับก็มีพื้นที่ให้ขยับถอยหลังนะครับหมอบนะครับเพื่อหลบลมนะครับความสูงเบาะอยู่ที่799มิลลิเมตรนะครับตัวน้ำหนักนะครับอยู่ที่148กิโลกรัมนั่นเองซึ่งการเดินทางของผมนะครับก็ถือว่าสนุกมากๆครับกับการขี่รถชิลๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็น riding position ของรถก็ถือว่าครอบคลุมแล้วครับกับการใช้งานในรูปแบบต่างๆนะครับทำได้ดีครับสนุกได้ทุกแบบจริงๆนะครับสามารถใช้งานได้หลากหลายมากๆ รวมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในรูปแบบ racing ในสนามนะครับหรือว่าการนำออกมาขับขี่ท่องเที่ยวในธรรมชาติแบบนี้นะครับรถคันนี้ก็ตอบสนองสมรรถนะการใช้งานได้เป็นอย่างดีครับความโดดเด่นของเขาก็คือความสวยงามนั่นเองความพิเศษแล้วก็มีความเป็นตัวตนของตัวเองสูงมากๆตรงนี้แหละครับที่เป็นไฮไลท์พิเศษของรถคันนี้เลย และแน่นอนครับ รถคันนี้นะครับมากับคอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่า To Merge Urban and Racing World และนี่แหละครับคือการผสมผสานนะครับระหว่างรถใช้งานในทุกๆวันกับความพิเศษความสปอร์ตนะครับที่ใส่เข้ามาในสกูตเตอร์คันนี้ ถ้าคุณอยากไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใคร คันนี้ครับเป็นทางเลือกที่ใช่เลยสำหรับราคาค่าตัวนะครับก็อยู่ที่ 149,900 บาทนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่า แน่นอนครับนอกจาก ฟังก์ชันการขับขี่ต่างๆนะครับความพิเศษของเขาเนี่ยกับราคาค่าตัวเท่านี้เนี่ยก็สามารถนำไปขับขี่ในสนามได้อย่างสบายๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับและแน่นอนครับสำหรับคนที่กำลังสนใจรถคันนี้นะครับในตอนนี้ครับทาง Aprilia นะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับเริ่มดาวน์ที่0 บาทผ่อนเริ่มต้น 2,598 บาท 60 งวดนะครับเป็นดอกเบี้ยแบบรายปี แล้วก็ในส่วนของ voucher นะครับ 5,000 บาทนะครับส่วนลดเงินสดนะครับแล้วก็มี voucher นะครับ 10,000 บาท เพื่อใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการกับสำนักแต่งรถ 10 แห่งเลยนะไม่สามารถแลกคืนเป็นส่วนลดหรือเงินสดได้ ถัดมานะครับในส่วนของฟรีประกันภัยนะครับรถหายนะครับจดทะเบียนแล้วก็พรบมูลค่า 3,500 บาท ฟรีค่าซ่อมบำรุงรักษานะครับ1ปีหรือ 10,000 กิโลมูลค่า 5,220 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ Aprilia นะครับ welcome kit นะครับมูลค่า 1,200 บาท ก็ต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับกับการทดสอบมันๆสนุกๆแบบนี้นะครับปีหน้าเจอกันใหม่ครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วครับมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ถามด้านใต้ได้ครับส่วนรถคันนี้นะครับเอาจริงๆแล้วคือ ตัว base standard ของเขานะครับ เราก็ทำรีวิว full trip ไปแล้วนะครับ พี่โยเป็นคนรีวิวนะครับ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับ อยากรู้สมรรถนะการใช้งานเดินทางไกล ขับกันไกลๆ สนุกๆ จริงๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมมาพูดให้ถึงความพิเศษความ limited ของคันนี้เท่านั้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าอยากสุดก็ต้องหยุดที่คันนี้ครับผม สวัสดีครับ